หายาน เทพองค์อินทร์องค์พรหม ยมราช ตลอดจตุคาตอำนาจวาสนา ยากตานัง พุทโธบังเกิด ธัมโมบังเกิด สังข้าขอเป็นบุญบันดาล ข้าขอเป็นอริยนสงฆ์ เพื่อสร้างทานบุญบารมี เพื่อละเจ้ากรรมนายเวร สิ่งไหนที่ข้าพเจ้า ได้ล่วงเกินด้วยกายวาจาใจ ตลอด อริยะ ไม่ว่า ตั้งแต่ภูมิภพไหน ชาติไหนกับใด ข้าพเจ้า ชื่ออะไรลูก ตลอดครอบครัวของข้าพเจ้า บริวารของข้าพเจ้า อริยนสงฆ์ในครั้งนี้ ขอบังเกิดบุญบันดาล ดังที่ข้าพเจ้า ได้อธิษฐานจิต ขอพรบังเกิด อำนาจวาสนา เดชะบุญบารมี แห่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า กสิณทิพย์108บุญประการ 84,000 พระธรรมขันธ์ จงลงองค์ของข้าพเจ้า ให้เป็นผู้บริสุทธิ์ เจ็บอย่าให้ได้ กสิณถึงพุทธทาสอำนาจวาสนา ตลอดองค์อินทร์พรหมยมราชอริยเมตไตรมหายานแห่งเดชะบุญบารมีแห่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดแห่งกัลยามหาพุทธ คุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์ตลอดแห่งอริยเมตไตรมหายานสถานมหามุนีแห่งนี้ว่าบ้านนี้เมืองนี้คือบ้านอะไรนะลูก
บ้านบึงขวาง
ยากตานังมหาพุทโธตลอดภูมิบ้านภูมิเมืองภูมิวัดภูมิบาตลอดเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึงสถานมหายานแห่งกัลยามหาพุทโธ มหามุนีแห่งนี้หลักกิโลที่เท่าไหร่ลูก
หลักกิโลกม.27จ้ะ
ยากตานังภูมิมาสิทธิอัฏฐมหานาตังเอกโลนาเสติตลอดภูมิเจ้าที่เจ้าทางสถานมหายาน16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14เมืองบาดาลข้าพเจ้าขอเกิดการอำนาจวาสนาเพื่ออัญเชิญสถิตเสถียรสถานมหายานในครั้งนี้ให้บังเกิดเป็นลมกดอำนาจวาสนา 84,000 พระธรรมขันธ์ข้าพเจ้าขออัญเชิญอริยเมตไตรมหาตัวในครั้งนี้จงมาอริยมหาพุทโธแก่ข้าพเจ้าเทพมงคลขอจงกรมยากตานังสิทธิอัฏฐมหานาตังเอกโลนาเสติภุมมาภุมมามหาพุทโธภุมมาสิทธิอัฏฐมหานาตังเอกโลนาเสติจงบังเกิดเถิดจงบังเกิดข้าพเจ้าขออัญเชิญยากตานังสิทธิกัมมังมหาพุทโธนี่คือพุทธมกามหายานข้าพเจ้าขอเดชะบุญบารมีอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะติดอยู่ณบ่วงบาปบ่วงกรรมบ่วงมารเวรใดข้าพเจ้าขออริยนสงฆ์ในครั้งนี้จงมาเป็นอริยมหาพุทโธสอยสังวานอันศักดิ์สิทธิ์เนรมิตอริยมหาพุทโธไม่ว่าเจ้าจะเป็นโลกแห่งกัลยามหาพุทโธใดข้าพเจ้าขออริยมหาพุทโธในครั้งนี้จงมาเป็นอริยมหาพุทโธข้าแต่เจ้าปู่เจ้าตาเจ้าย่าเจ้ายายหรืออานิสงส์แห่งเจ้าอริยมหาพุทโธไม่ว่าเจ้าจะติดอยู่ณบ่วงบาปบ่วงกรรมบ่วงเวรในข้าพเจ้าขออริยมหาพุทโธในครั้งนี้จงมาเป็นพุทธมกามหายานยากตานังสิทธิกัมมังมหาพุทโธยากตานังภมมาสิทธิกัมมังมหาธัมโมยากตานังสิทธิกัมมังมหาสังโฆจงมาบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อริยมหาพุทโธมันอริยสงฆ์ดังอริยเมตไตรมหายานพุทธมกามหายานเขาไปเก็บไว้ที่ไหนลูก เสาหลักกิโลเขาไปไว้ที่ไหนลูก
อ๋อที่ตำบลยางจ้ะ ที่สำนักงานทางหลวงอยู่ตำบลยางจ้ะ
อำเภออะไร อำเภออะไรลูก
ศรีขอรภูมิค่ะ
ยากตานังภุมมาสิทธิอากังอิกโรนาเสติข้าพเจ้าขออินพรมยมราชเท้ามหาพรหมจัตุราชอำนาจวาสนาข้าอริยนสงฆ์เทพปุงขาวร่างอริยเมตไตรมหายานปู่เทพมงคลขอจงกรมขออัญเชิญจงมาเป็นพุทธทาสอำนาจวาสนาว่ากสิณทิพย์ในครั้งนี้เพื่อเป็นบ่วงบาทบ่วงกรรมบ่วงเวรบ่วงมารข้าพเจ้าขออริยนสงฆ์ในครั้งนี้เพื่อหลุดพ้นจากอริยเมตไตรมหายานเจ้ากรรมนายเวรจงมาเป็นอริยมหาพุทโธว่าบุญจงบังเกิดทานจงบังเกิดอริยเมตไตรจงบังเกิดสิทธิกัมมังข้าเจ้าแม่คงคามหาสมุทรข้าแต่แม่พระธรณีสารมหายานอย่างนี้ข้าพเจ้าเปรียบเสมือนอินทรีย์มหาเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1ที่ไม่ใช่ไหมที่มนุษย์พึงปรารถนานักหนานั่น
แม่นแม่นใช่ครับ
ใช่
ตลอดอะไรอีก
เลขท้ายสองตัว
ท้ายสองตัว
หรือรางวัลที่1 2 3 4 5หน้าหลังใช่ไหมมนุษย์
จ้า
อัฏฐมหายานยากตานังภูมิมาสิทธิกำมังอำนาจวาสนาข้าเจ้าบังเกิดเป็นบุญบันดาลก็ขอให้บรรลุอานิสงส์ข้าเจ้าเกิดแห่งอริยเมตไตรมหายานก็ขอคืนฟ้าคืนดินจงสร้างตนให้อยู่ในจิตให้แห่งบุญบันดาลว่าข้าแห่งคุณงามความดีที่จะบังเกิดแห่งอริยสงฆ์นั้นว่าบุญกรรมนั้นจะบังเกิดเป็นทานบุญบารมีนั้นจะบังเกิดให้บังเกิดเป็นบุญกุศลได้หรือไม่ถ้าสรรพสัตว์ทั้งหลายล้วนอนันตังสรรพสัตว์ทั้งหลายที่สิงสถิตหรือจิตตาดวงวิญญาณสังขารวิญญาณอันคงมั่นให้เจ้าเป็นอริยสงฆ์แห่งอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ขอจุติดวงวิญญาณสังขารดังคำเล่าลือข้าพเจ้าอนุสงส์ณที่นี้ธรรมหายานวันหนึ่งเดียว ที่มนุษย์พึงปรารถนา พุทธยากตานังสิทธิกัมมัง ไม่ว่าคุณตาคุณยายหรือปู่ย่าตายายสรรพสัตว์ทั้งหลายที่อริยเมตไตรมหายาน เชือกหนึ่งอาจจะเป็นช้างดำ ม้าศึกอาจจะเป็นสีหมอก พุทธทาสอำนาจวาสนาท่านพญาตาบอกว่าไม่มีอะไรที่จะไปจะมาเดินจนฝ่าเท้าจะ ไม่มีแล้ว ฝ่าเท้าให้บังเกิดเป็นโพธิสัตว์ญาณให้เจ้าเปียเสมือนอริยนเขตมหายานนางฟ้านางสวรรค์สิทธิกัมมังอรหังมหาพุทโธจงบังเกิดด้วยเถิดสาธุ สาธุสาธุนะภมาอัฏฐมหานาตังเอกโรนาเสติภมาเสติข้าพเจ้าขอจุติดวงวิญญาณสังขารมหายานผู้บังเกิดนี่คือจิตตานี่คือวิญญาณนี่คืออาราธนาเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึงนี่คือองค์มหายานอริยเมตไตรมหายานเส้นทางถนนแห่งนี้ไม่ว่าเจ้าจะเป็นอริยานสงฆ์สิทธิกัมมังมหายานใดไม่ว่าเจ้าจะเป็นอริยเมตไตร แห่งเขตสถานมหามุนีว่าทางหลวงแห่งนี้ว่าสายทานแห่งนี้เป็นเจ้ากรรมนายเวรหรือหลักอริยเมตไตรมหายานเป็นโมคคลาสกหรือจิตตดวงวิญญาณสังขารข้าพเจ้าขออัญเชิญจงมาเป็นสร้อยทิพย์จงมาเป็นอริยแม่สงฆ์ว่าวิญญาณสังขาร108บุญประการจงมีจิตตดวงวิญญาณสังขารว่าเป็นหนึ่งเดียวขอให้เจ้าจงมาเป็นพุทธทาสอำนาจวาสนาที่บุญคนขอจงกรมพุทธทาสอริยเมตไตรมหายานขอเป็นบุญบันดาลจงมาเป็นอริยมหาพุทโธข้าแต่ท้าวเวสสุวรรณข้าแต่เจ้าองค์พญาราหูข้าแต่เจ้ากรรมนายเวร108บุญประการข้าพเจ้าขอเป็นพุทธทาสยากตานังภุมมาสิทธิอัฏฐมหานาตังอิกโรนาเสติจงมาเถิดจงมาบังเถิดจงมาบังเกิดเป็นแก้วแห่งพุทโธยากตานังสิทธิกัมมังมหาพุทโธสิทธิกัมมังมหาธรรมโมสิทธิกัมมังมหาสังโฆจงมาบังเกิดจงมาบังเกิดนี่คืออริยเมตไตรมหายานบุญใดอริยมหาพุทโธในอดีตชาติหรือกรรมใดที่ในอดีตชาติกรรมนี้ภพนี้ข้าพเจ้าขอบังเกิดบุญอำนาจวาสนาว่าช้างงาจะบังเกิดครั้งนี้เป็นวาระที่หนึ่งครั้งนี้เป็นอินพรหมยมราชข้าพเจ้าขออารยานมหาพุทโธจงมาเป็นสร้อยสังทิพย์จงมาเป็นสร้อยสังวานอันศักดิ์สิทธิ์เนรมิตแก่ญาติโยมหรือมนุษย์ทั้งหลายเปรียบเสมือนฟ้าบันดาลให้เจ้าได้ไปชุ่มฉ่ำเปรียบเสมือนบุญบันดาลให้เจ้าได้บังเกิดข้าพเจ้าอริยเมตไตรมหายานในครั้งนี้เป็นพุทธทาสอำนาจวาสนาว่ากัมมุนาวัตติโลโกว่าข้าคุณงามความดีจะบังเกิดได้หรือไม่หรือกรรมเก่าบุญเก่าที่เจ้าติดอยู่ณอริยานสงฆ์ได้ข้าพเจ้าขอล้างขอถอดขอถอนขอจงกรมภาวนาเป็นพุทธทาสอำนาจวาสนาว่าพุทโธจุติธัมโมจุติสังโฆจุติจิติด้วยฤทธิ์ด้วยเดชเศษอัฏฐมหายานใดขอเจ้าจงมาเป็นกองเงินกองทองขอเจ้าจงมาเป็นบุญบันดาลยากตานังความสุขความเจริญข่ายคุณงามความดีขอเป็นบุญบันดาลในครั้งนี้ความดีจงบังเกิดศีลสมาธิปัญญาที่ข้าพเจ้าได้กล่าวภาวนาอริยสงฆ์ 84,000 พระธรรมขันธ์จงเป็นกาลเวทเสียงทองให้เจ้าจงเป็นอริยเมตไตรในถุงนี้ยากตานังสิทธิกัมมังมหาพุทโธข้าแต่องค์เจ้าปู่ข้าแต่องค์เจ้าย่าข้าแต่เจ้ากรรมนายเวรสิทธิกัมมังมหาพุทโธจงหลังฟ้าและหลังดินกสินแก่ญาติโยมทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายจงมาสิทธิกัมมังไหว้บูชาคารวะต่อองค์มหายานณที่นี่ว่าจากบังเกิดเป็นเจ้าฟ้าเจ้ามีแต่คำดีๆมีแต่สิ่งดีๆที่จะให้ ยากจนก็มี พอมีก็มี ทุกข์ก็มี มนุษย์ที่มีแต่บุญและบาป อยากได้อะไรมาค่ะ
ได้โชคลาภค่ะ โชคลาภ
ถ้าได้แล้วจะซื้อจอบซื้อเสียมมาถวายไหมล่ะ
อือ
มีไหมล่ะเงิน ถ้าได้ต้องมี บานแบบรู้ว่า มุติยากะมหาพุทโธนี่ก็คือมีมุติยาน มีพุทธมกะเป็นเมตตา มุติยานเป็นที่ตั้ง พุทธมกะมหายานแห่งอนุสงส์แห่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ข้านี่ไปวัดประจำนะ วันศีลวันโกนข้าจะไปนั่งจงกรมภาวนาอยู่วัด ดังเหินในเขาเขียนด้วย อัตตมหายาน อริยมหาพุทโธอักษรตัวใดรู้ไหม
5 6ค่ะ
ถ้าเหินเขียนด้วย5และ6วันนี้ข้าพญาตาเนี่ยก็ได้เข้าตำราเรียนหนังสือได้รู้ว่าเหินก็คือ5คือ6ใช่ไหมล่ะ ย่อมาจาก ตัวอักษรหรือวันชนะภาษาตัวไหนข้าก็ไม่รู้ไม่เห็นแต่มนุษย์บอกว่าเหินฟ้าเหินดินมี5มี6จะจงกรมด้วยอนุสงส์แห่งบุญใดเล่า ถ้า5กับ6จะเลือกพี่เลือกน้องหรือจะเป็นทองคู่อันเดียวกัน ถ้าจะเหินเป็นชาละวันแห่งอริยเมตไตรว่า ชาละวัน จะอุ้มนางอะไรลูกมนุษย์รู้ไหม
นางวันทอง
นางวันทองเข้าไปที่ไหน เข้าไปที่ไหน
ที่ถ้ำ
ที่ทำอะไร
นางนอนด้วยล่ะ
ยากตานังพมมาสิทธิกำมังมหาพุทโธทำพุทธทาสอำนาจวาสนาว่า6กับ5มาแล้ว6กับ5มาแล้ว10ร้อย
จ้า
นี่คือเลข3ตัวท้ายที่พวกเจ้าพึงปรารถนาใช่ไหม
จ้า
อัฏฐมหายานจะเกิดเป็นบุญบันดาลได้หรือไม่ ถ้าเจ้าบอกว่าเหินฟ้าเหินดิน เลข5และเลข6จะตกถึงอัฏฐมหายานใดก็ขอให้เป็นเกี้ยวทองคำ ขอให้เจ้าได้นั่งบัลลังก์เหมือนนางนิ่งน้อยตัวนั้นข้าบอกว่าอายุ36ปีจะรวย37ปีจะได้ก็ขอให้เจ้าได้ทรัพย์ได้บุญญาธิการ ถ้าหนึ่งในอัฏฐมหายานว่าเหินฟ้าเหินดินคือ5คือ6จะตกอัฏฐมหายานใดล่ะ ให้เป็นพุทธทาสอำนาจวาสนาวันนี้ ถ้า6มา6อริยเมตไตรมหายานถ้าตัวหน้าตัวหลังถ้าหัวทิ่มเขาเรียกอะไรมนุษย์ เลขอะไร
เลขเก้า เลขเก้า
เลข9มันหัวอะไรลูก
หัวขึ้นเลข6ครับ
ถ้าหัวทิ่มเลขอะไรมนุษย์
เลขหก
เลข6ถ้าหัวตั้งมันเป็นเลขอะไร
เลขเก้า
นี่แหละมนุษย์เอ๋ยถ้าบอกว่าหัวตั้งหัวคว่ำหัวหงายหัวตายหัวเป็น วันนี้ ปู่ก็รู้ตาก็เห็นลิขิตแห่งกรรมเวรอำนาจวาสนาถ้า75 75อัฏฐมหายานว่า75คืออะไร พุทธทาสอำนาจวาสนายากตานังสิทธิกัมมังมหาพุทโธถ้าเลขตัวหน้า6กับ9มันเป็นตัวเดียวกันใช่ไหมล่ะ
จ้ะ
ก็ซื้อ657 756และก็ซื้อ957 759ได้ยินไหม
ได้ยิน 9 5
ขอเจริญภาวนา ถ้า75อยู่ก็ขอให้ดังก้องฟ้าถ้า56อยู่ก็ขอให้ดังก้องดินถ้ากสิณถึงพุทธทาสว่า59จะเป็นบัลลังก์ทองก็ขอให้เจ้าได้ทรัพย์สินเงินทองอำนาจวาสนานะมัน คำเดียว อัฏฐมหายาน จำได้ไหมล่ะเลขอะไรบ้าง6 5 7 7 5 6
6 5 7
ถ้าหัวคว่ำหัวหงายก็คือ9 5 7 7 5 9มีแค่นี้แหละลูก มีแค่นี้แหละ มีแค่นี้ ขอให้มั่ง ขอให้มี ขอให้ดี ขอให้ได้ เกิดบุญกรรมอำนาจวาสนา
ทำไมเราได้53 ปีแล้ววะ
มนุษย์เอ๋ยข้าบอกตั้งแต่คำแรกคำเดียว
36
36
36
สองตัวนะ36สองตัวนะ36
36 ปีเพิ่นสิรวย
36 37
36สีรวย37สีได้
เออ
แค่นั้นเอง ไม่มีอีกแล้วถ้าใครรวยขอจอบขอเสียมข้าเป็นคนขยันได้ยินไหม มนุษย์ขยันเหมือนข้าไหมล่ะ ขอให้ขยันไว้และจะไม่อดตายปัญญามีสมองมีขอให้ดีเลิศ ให้สร้างตนให้ประเสริฐเป็นไฉน ถ้า10 ปี100 ปีไม่สิ้นหรือดับไป จะจงได้มีความดีความมีไม่สิ้นเอ้ย ได้ยินไหม
ครับ
มนุษย์ นี่ ข้ามีแค่นี้แหละ มีอะไรจะคุยกับข้าอีกไหมล่ะ มีอะไรจะถามข้าอีกไหมล่ะ
ถามอีหยังเพิ่นบ่คะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาข้าวต้มมัดมาให้กิน
ปิ้งปลาตัวใหญ่ๆมาด้วย
ปลาคอปลาคอปลาคอ
ข้าวต้มห่อไว้แล้วแต่ปลายังไม่ได้ย่าง ยังไม่ไปซื้อต้องไปซื้อจ้า
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ขอให้เจ้ารวยทำบุญขอให้เกิดทานบารมีทำทานขอให้เกิดดีในชีวิต
ฟักทองครับ ต้มฟักทอง
แล้วก็จะได้รวย ใครลำเป็นก็ลำเอาเขาอยากลำก็ลำให้เขาไป แต่ข้าชอบจอบชอบเสียม
คือสามตัวเพื่อสิมาล่ำ ล่ำเลยทีละ 657 756
สามตัวมีอย่างไง
ตาจันลูกเดินให้ดูหน่อย
6 6 5 6
ลูกเดินให้ดูหน่อย
9 5 7
เลขคือกันบ่
คือกันบอ
6 5 7
แมนจ้า
อืม แม่นบ่ย่างสั่น
แมนจ้า
อืม
ไปแบกแต่ฟืนมานะเนาะแบบนี้แหละ
กลับไปจำกลับ เอา
กลับเอา
อืม
เอาจอบเอาเสียมไปขุดฟืน อยู่ปราสาทบ้านโนนกลาง
อืม
เหนื่อยเลยเนาะ
แมนเลยจ้า แมนขยับกับแมน
จำได้บ่
แมน
แม่นอีหลีเลยแม่นบ่
กะหนูใหญ่แล้วเราเสียหนูอยู่ป.2แล้ว
บ่โอ้ก็สิจำได้ตัว
ได้จ้า
บุญเพิ่นย้ำให้เบิ่ง
แมนแมนแบบนี้แหละตาจันแบบนี้แหละ
หายบ่
แบบนี้แหละเราเว้าเสียงดังแบบนี้แหละ
บ่
แมน
ได้ดีทั่วหน้านะลูกหลาน ขอจงเจริญ บุญใดกรรมใดที่ได้สร้างทานบุญบารมีมา บุญใดกรรมใดที่ได้เกิดแห่งพุทธมกะมายานก็ให้เจ้าจงใช้ปัญญาเป็นที่ตั้งก็ให้มีวิริยะความอดทนอดกลั้นเป็นที่พึงประสงค์สร้างตัวตนให้เจริญและความสุขก็จะบังเกิดนะลูกนะ สาธุ สาธุ สาธุ
ว่าสิออกลูกศิษย์ที่จดไว้นี่ถูกอยู่บ่
สอบคณิต
สอบเมื่อกี้ผู้ใดจดถูกบ้าง โอ้เลขที่ตัวเนาะ
พุทธทาสอำนาจวาสนายากตานังสิทธิกมังมหาพุทโธจงบังเกิดบุญบันดาล อำนาจวาสนาข้าพเจ้าขอเป็นทิพย์อำนาจวาสนาขอเป็นองค์ประเสริฐอำนาจวาสนาขอให้เจ้าจงมั่งจงมีบังเกิดเป็นพุทธทาสอำนาจวาสนายากตานังสิทธิกมังมหาพุทโธ ให้บังเกิดเป็นกายแก้วกัลยาณมิตรพุทโธรัตนังธัมโมรัตนังอรหังมหาพุทโธจงบังเกิดยากตานังสิทธิกมังยากตานังสิทธิกมังมหาพุทโธอำนาจวาสนา95เกิดเป็นบุญบันดาล สิทธิรูปังอำนาจวาสนาอริยมหาพุทโธจงบังเกิดเป็นบุญบันดาลอำนาจวาสนาสิทธิกมังมหาบุญบารมีจงบังเกิดพุทโธรัตนังธัมโมรัตนังพุทโธรัตนังธัมโมรัตนังพุทโธรัตนังธัมโมรัตนังเกิดเดชะบุญบารมีก็ขอให้เจ้าจงรวยล้นฟ้าขอให้เจ้าจงรวยล้นดินเกิดกสิณถึงพุทธนังพรหมาสิทธิกำมังอำนาจวาสนา36 ปีจะดีจะได้36 ปีจะมั่งจะมีเป็นอนุสงส์37 ปีดีอีกครั้งดีอีกตนขอเป็นสร้างตนสร้างบุญบันดาลให้มั่นคงยากตานังสิทธิกำมังให้บังเกิดมัดผล สิทธิรูปังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังอรหังมหาพุทโธจงบังเกิดบังเกิดเป็นพุทธทาสอำนาจวาสนาสิทธิกัมมังยากตานังสิทธิรูปังยากตานังสิทธิธัมมังอรหังมหาพุทโธจงบังเกิดด้วยเถิด วงกลมให้คือที่เด็ดเด้อลูกเด้อ อ้าวสิทธิกัมมัง
ผู้
สิทธิรู
ใดสอบเมื่อกี้สอบถูกอยู่บ่ล่ะ เขาสอบเฉลยแล้ว
เขาสอบเฉลยแล้วไม่ยากไม่ยาก
เขาสอบเฉลยแล้ว
ไม่ยากไม่ยากนักเรียนเดี๋ยวนักเรียนเข้าห้องสอบ
เมื่อกี้เห็นจดกันตั้งหลาย
จ้าจ้าเดี๋ยวนักเรียนเข้าห้องสอบก่อนแป๊บเดียว
นักเรียนเตรียม ตรวจข้อสอบด้วย
เดี๋ยวนักเรียนเดี๋ยวให้นักเรียนจดข้อสอบก่อนปู่ อย่าเพิ่งเอาไป
ตรวจข้อสอบกันด้วยนะ เมื่อกี้เห็นจดกันเต็มเลยไม่รู้จดถูกจดผิด
แล้วเราบอกมาตัวใดก็เอาตัวนั้นนะ
นักเรียนจดไม่ยาก
นักเรียนจดไม่ยาก
นักเรียนนี้จดไม่ยาก
นักเรียนยุคปัจจุบันนี้จดไม่ยาก
ให้เขาลูกเขียนให้ทุกคนรวยได้ทุกคนเลยมาทำบุญ
รวยทุกคนรวยทุกคน
อ้าว
หาเด้อพี่น้อง
แน่นอนล่ะลูกเพิ่นท่าอยู่เพิ่นอยากได้จอบได้เสียมได้ล่ะ
อยากได้จอบได้เสียมเด้
สิงหาคม
ถวายจอบถวายเสียมเพิ่น
จอบถวายเสียม
ตอนสินอนอาราธนา
ถวายหลักกิโล
ถึงเพิ่นเด้อ
เอารถแมคโครเลยบอนี่
โอ้แมคโครขี้เกียจเอาแล้ว อ้าวนักเรียนขอข้อสอบนะคะ
ข้อสอบสอบกันครบทุกคนเลยเด้อ
ทุกคนแล้ว
ก็ต้องหลายประเด็น
อ๋อนักเรียนคนนี้มันดื้อเด้อจะขอข้อสอบกลับบ้าน
เอาขอกระดาษข้อสอบกลับบ้าน
นี่นักเรียนขอข้อสอบกลับบ้านจ้า
อ๋อเอาแคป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 
แคปแคปแคป
เดี๋ยวเป็นยังไง
เอาไว้หมู่เพิ่นเบิ่งเอาให้เพิ่นเอาไว้เดี๋ยวสิเขียนให้
หน้าจอแคปหน้าจอแคปละแคปละ
เอาไหนนักเรียนคนไหนที่ยังไม่เจอ
นะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมกดทุกคนที่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับปู่เทพนะครับมาเดินทางมาจากศรีสะเกษนะครับ มาเพื่อที่มาส่งที่หลักกิโลดวงวิญญาณแห่งนี้นะครับ นะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามากดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ ประวัติวันบินนะครับ จากพีนิวสุรินทร์แลนด์วันนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆ แล้วอย่าลืมนะครับที่ ดีที่สุดนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะแจ้งเตือนในการติดตามทุกคนทุกท่านนะครับ และอย่าลืมไปติดตามเพจที่เพจใหม่ด้วยนะครับ ที่คุณประวัติทีวีพีนิวสุรินทร์ไทยแลนด์นะครับ คุณประวัติทีวี พีนิวสุรินทร์ไทยแลนด์นะครับใครจะติดตามทั้งเพจทั้งช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ